กงเฮือคือเป็นสีแนวนี้เป็นไม้สังนี่เสือร้ายลุ่มน้ำโขงพดปลากระชัง
เขาจะหัวใจของบุษบามาเลยเขาจะไม่เห็น
85 เซน สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2564 ครับเฮามา อู่ต่อเฮือช่างอินทรีพบกับเพจบุษบาสตูดิโอ คือเก่าครับ มาตอนนี้ก็เวลาประมาณสักเกือบๆ 5 โมง โอ้ เจอช่างพอดี โอ้อันนี้นะซีรีส์ของ พดปลากระชังเลย อ๋อลง ระบุชื่อเรียบร้อย ว้า โอ้ติดกงแล้ว
ในการแล้ว
รับนี่ต่อแล้วป่ะเนี่ย
โอ้ยบอกให้ว่า
โอ้
งานช่วงนี้เร่งอัดอย่างเดียวเลย
เอ้า กงเฮือคือเป็นสีแล้วนี่เป็นไม้สังนี่
ไม่ไปดู
ไม้ประดู
ไปดูแดง
ว่าเป็นแปลกตานะ
สักไปเนาะ ไม่เขาเดาเอาไม่อีก
<laughs>
ถ้าไม่กูเลยแพง
แพงเนาะ
ต้นทุนแพง
แข่งบ่ไม่ดูนี่ โอ้ก็ถือว่าอันนี้เนาะ ถ้ากงแข็งมันก็ยึดเฮือได้คักเนาะ ไม้ประดู่ครับไม่ดูนะครับ แก้ววัสดุนาวานะครับ
อยู่ตังซูละ
เพิ่นได้เดินทางเมื่อใดซะ
เสาร์ที่29ครับทุกคน
อ๋อ 78 79 พฤหัส เบิ่ง ซีรีส์ครับ ของพดปลากระชังครับ เสือร้ายลุ่มน้ำโขงพดปลากระชัง เบย สีฟ้าครับ เป็นเซอรี่แบบ เป็นแกนกลางครับ ลากมา ก็มี สื่อบอกสองฝั่งครับ จึ๊บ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  รูปแบบเซรีครับ นี่เป็นสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ติดนะครับ อันนี้ก็สีฟ้าล้วนครับ ส่วนความยาวเนี่ยผมบ่จักเด้อนะครับ <coughs> มีชื่อติด ฝั่งละ2จุดครับ ซ้ายขวา เฮ็ดใหม่เลยบ่เนี่ย
เขาจะต่อใหม่
โอ้โห ใหม่หมดเลย
งานซีรีส์
ถึงเนื้อถึงเสีย อย่า
แพงซีรีส์ก็บึกแสน
มันแล้วแต่รูปแบบการเฮ็ดบ่เซรี แบบ อันนี้คือบ่คือของสิงห์อีสานนะดอก อันนี้แบบแกนกลางตัวเดียว
ขาดคือกันแบบนี้กัน มีแล้ว อีกตัวที่15 บ่ ไอ้ที่จะสูบ
<laughs> เดินทางกลับมาฮอดมื้อใดนี่
2 ทุ่มเหมือนนะ
โอ้ไปมื้อนั้นกลับมื้อนั้น
ที่เช้าเก้าไปส่ง มาเห็ด น้ำมันไหลน้ำมีต่อมัน
เป็นอะไรลำ แก้วผู้หลวงเนี่ย
แกหัว แม่น้ำมันเห็ดตัวนี้ต่อพร้อมน้อย ทดสอบดูการนี้ปืนของ ประมาณนี้อะไรคือ
โอ้ เปลี่ยนน็อตใหม่หมดเลยบ่ครับ
ครับ เห็นรอดหลังพวกเรา ใส่โบได้ห้องกระเป๋าไว้แล้วนี้ใส่โบได้ห้องกระเป๋าไว้
ส่วนของ กระทงก็ติดเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ที่เอาออก3ขันตอนนั้นนะ เบิ่งกาวก่อน น่ะติดมื้อนี้ครับกาวยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับ ก็จะเหลือติดกาบครับ ติดกาบคันน็อต
เบิ่งเหลี่ยม
เบอร์เดียว โอ้ สิบ่ได้ตัดออกซะบ่เนี่ย ตัดเหรอ ไอ้ยะ อ๋อ
เก็บแผลเนาะ ว่าหืนเก็บแผลลืมเลยเด้อ
ไปสั่ง ก็นี่ครับหงฟ้ามหาราชนะครับ ตอนนี้ก็ใส่กาบครับ ใส่กาบเพื่อนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนน็อตนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ โอ้ได้ติดสลิงใหม่นี่เนาะ จุดใส่สลิง ปึ๊บ โอ้คนมือไวขนาดนี้เนี่ย <laughs>
บ่ได้จะหามาเห็นบางเจ้ามาถ่ายอย่างนี้นะ
เอาวะ
ตะกี้นอนเว้นอยู่ ตะกี้เบิ่งเหลี่ยมอยู่เขาจะหัวใจของบุษบามาเลยเขาเดี๋ยวมาเห็น
โอ้เสียงมันก็เหลือนิดเดียวตอนนี้เหลือบ่หลายแล้ว โอ้แต่งานคัดแต่เนาะงานรักงานนักเนี่ย นี่ครับ อืม อืม โอ้การเคาะเนี่ยเพื่อสั่งเอาไว้เนี่ย
เพราะมันเจ็บ
เคาะหามันเจ็บอ๋อคืออันที่อาจจะมีฝุ่นมีหยังเกาะ
มันต้องลงไปเต็งกันกับข้างล่าง
อืม อืมอืม
เข้าใจได้ไหม นี่นะให้มันชิดไปเลยนะ
แสดงว่าต้องชิดกันเลย
แม่นมันยังบ่โยก
อ๋อเออเนาะ
แต่ตัวนี้แหละดันมัน
อ่า
ถ้าบางครั้งเขาจะบ่ใส่ใจนะเหลี่ยมนี้
อืม
ตัดเลยนะ วัดมา85เซนกี่เมษาตัดในกาบนะ
แสดงว่าส่วนของกาบเพื่ออะไรก็ต้องชิดกับขัน
แม่นครับสำหรับสูตรติ
อ่า
แล้วแต่บาง ก็บ่ชิดก็บ่เป็นหยังมันก็รวมไว้
อ่า อืม
เมื่อ 12มันก็อยากชิดอยู่มันชิดบ่ได้
อืม โอ
เมื่อ12 มันชิดแล้วมันแข็ง
้ อ่า
แม่นหรอวะ
เออ
ชิดอยู่ตรงนี้เบื้องนอกนะตัวนี้ไปเด้อ แม่น ซึ่งห้อยต่อพอดี
อืม พอดีเนาะฝนตกฝนบ่ตกจังได้เฮ็ดข้างนอกก็เด้ ต้องได้ฟ้าว <chuckles>
หลายลำ แจกเนาะ คอยบ่ได้เห็นนี่ข้างแจก เบิ่งให้แหน่เด้อ
เจ้
กับรถ ให้มันบ่เขาเจ้ายังขันน็อตอยู่พุ่น
ยังเหลือหม้องขันอ๋อ แสดงว่าส่วนที่เป็นจอๆขันเนี่ยสิเป็นการขันน็อต
แม่นดู
อืม
ถ้ามีรายการแข่งบ่ก็แล้วคึกคักกว่านี้เรือ แจกของนี้นี่
อืมแจบ สำหรับใครบ่จักคำว่าแจบคือกันมัน แปลเป็นภาษาไทยก็แนบชิด <laughs> แนบชิดไม่มีรู
ตายเพื่อนตัดขึ้นมาไหมเจ้า85
บ่ใส่ก็อยากหายไปเด้ภาษาบ้านกันเด้ มีแต่บอกภาษาไทยนะหมดเหรอ
ฮะ
นะ
โอ้ยังมันเสีย อ๋อเราตัดเลย
ก็เดี๋ยว ตัดครับตัดกาบ นะ85 เซน ไอ้ยา
แต่เจ้านั่งได้เพื่อเก่งนิด แต่โคตรโคตรเอาประมาณใด บ่ได้ ผมบ่ได้อยู่
โก้ว่าไปทางมาสอบทางไทยโก้ว่าตัดทั้งหัวออกคนนึงเงือแลนแล้ว
<laughs>
ไม่ได้เกี่ยวกับเงือเลยบักโก้ ตัดอันในหัวออกแล้วก็แลนในหัว
85พอดีแล้วนี่
อืม นี่ครับ
อันนี้ที่ว่าพาพิษกันพอดีคำตัวนี้
อืม
เขาวางแผนตั้งแต่ยังบ่ทันอีกนะ
พู น
เอา บ่มันเขาก็วางแผนมาแล้วได้ว่าพาพิษมันสิฮอดนี่ฮอดนี่เขาอ่านอยู่แล้วแต่แรกเลยนะ เขากะอยู่แล้วแหละเอาที่
เดี๋ยวกลับเข้าไปเบิ่งทางใน เดี๋ยวเบิ่งพดปลากระชังครับก่อนเดินทางกลับวันที่29ครับ เลย อันนี้ครับติดตัวยึด ส่วนท้ายเรียบร้อย โทรศัพท์ผม โอ้อันนี้คือเรียบร้อยแล้ววะครับ
ครับ เสร็จหมดแล้ว มือก็เอาขึ้นซะลี่ละ
อ๋อ มีไรไปเสียบนะครับ
เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนี่เราจะติดตาแล้วก็เอาขึ้นซีรีส์
อ๋อ ครับ น้ำหนักเนี่ยก็ประมาณ โอ้ หนักอยู่นะครับ <coughs> เรียบร้อยครับสลิงก็เรียบร้อยนะครับ เก็บเรียบร้อยเลยนะครับ เนื้อหา15ลำแรกครับของ ปี2564ครับ จากช่างอินทรีนะครับ ลำแรกคือลำที่ประกอบในอู่นะครับ ทุก กระบวนการทุกอย่างครับเซตที่อยู่ในอู่นะครับ ไปติดตามผลงานกันได้ครับในนามของพจน์ปากระชังนะครับ ก็ว่าใหม่หมดแหละครับทั้งเฮือทั้งซีรีส์นะครับ
ตามห้อยเก่าก็จะ
หันละ
โอ้
เดี๋ยวว่าถึงออกมาคือเก่าอยู่
เออ
เอาเลยสิ
อ๋อ
โอ้
ว่า ก็ได้พอให้เขาไว้มันลากออกมา
ไม่เอาว่าที่เก่าแหละ
ไม่ได้ตามนกกระจอยเนาะ
อันนี้ครับใส่ ติดกรงแล้วก็ต้องได้มาเก็บหอยเก็บไอ้แพเมื่อเก็บแพเนาะ เก็บหอยกาวครับเพื่อให้มันเนียนนะครับ นี่กับ กรงเรือครับของแก้ววัสดุนาวาครับ เป็นไม้ประดู่ครับ เสียงก็ สีก็ออก จะเด่นๆนะตามมุมผมนะครับเป็นสีออก แดงๆครับเป็นไม้แดงนะครับ ถ้าโซ่เนื้อไม้น่ะสิงามขนาดนี้ <laughs> แต่ส่วนมากบ่ค่อยมีไผโซ่เนื้อไม้ กรงเรือกัน <laughs> ส่วนมากจะทาสีทับหมดเลยนะครับ ก็เรือแก้ววัสดุนาวาก็น่าจะ ติดกรงครับ ลงกรง ลงกระทง น่าจะเร็วๆนี้แหละนะครับ ไปนี่นะครับ ไม้แดงหมดเลยนี่นะครับไม่ประดู่นะครับ อ๋ออันนี้คือความเคลื่อนไหวมื้อนี้เนาะที่อยู่ในอู่นะออกต่อเรือนะครับ ก็สรุปเลยครับ เรือพดปากกระชังนะครับก็จะกลับบ้าน วันที่29 กรกฎาคม 2564นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย เรือของ หงฟ้ามหาราชนะครับ ก็น่าจะในเร็วๆนี้ครับเพราะว่า ต้องได้เร่งใส่ฝนฟ้านะครับช่วงนี้ ซึ่งมีมื้อนี้นะครับที่บ่มีฝนนะครับ เมื่อวานนี้กับมื้อนี้เนาะ2มื้อนะครับที่บ่มีฝน ช่างก็เลยได้เร่งนะครับ เพราะว่ามันอยู่นอกอาคาร ลำอื่นๆนะครับก็มี แก้ววัสดุนาวาใส่กรงเรือ ครับ เอานี่แหละครับความเคลื่อนไหวมื้อนี้เนาะเดี๋ยวน่าได้เจอกันมื้อต่อไปพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังติดตามรับชมเจอกันใหม่ มื้อต่อไปสวัสดีครับ